ซิทคอมเป็นต่อที่สร้างความสนุกและเสียงหัวเราะให้ผู้ชมมาแล้วนับ10 ปี นักแสดงหนุ่มๆนั้นก็เริ่มแก่ขึ้นไปเรื่อยๆแก่ประสบการณ์นะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเป็นต่อที่ความหล่อและความแซ่บยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือจะเป็นสามหนุ่มสามมุม พี่ยมพี่วอกและก็พี่อู๊ดที่ยังคงคอนเซปต์สร้างความปั่นป่วนให้ได้ปวดหัวอยู่ตลอด และบางตัวละครที่แฟนๆซิทคอมอยากจะรู้ว่า10 ปีแล้วเนี่ยจะโตขึ้นบ้างไหม อย่างเช่นน้องต้นน้ำลูกชายคนโตของพี่อุ๊ดกับพี่ลูกน้ำที่เคยมาสร้างเรื่องราวความปวดหัวให้กับซิทคอมเป็นต่อเมื่อ6 ปีที่แล้ว
เดี๋ยวอายมจะสอนน้องต้นน้ำเล่นฟุตบอลโอเคเปล่า นะลองดู ถือลูกบอลไว้ ทีนี้ ส่งมาให้อายมเลย ดีมากเลยอายตายแล้วลูกสาวเสิร์ฟดีมากเลยเสิร์ฟคมมากเลยเนี่ยน่ารักจริงๆเลย โอ้ยทำไมไม่เตะมาล่ะครับเตะมาสิ
ก็หนูไม่ชอบเล่นบอล ชอบเล่นอะไรที่
ซึ่งต้องบอกว่าจากเด็กน้อยในวันนั้น ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ถึงหล่อ ตี๋ขาวขนาดเนี้ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะเป็นลูกของพี่อู๊ดใช่จริงๆเหรอคะเนี่ยแทบไม่มีเค้าโครงพ่อมาเลยนะคะ
6 ปีที่แล้วเนี่ย
ฉากเฉิกนู่นนี่นั่น
ถ้าพูดจริงๆเนี่ยผมก็จำได้ไม่หมดเพราะว่ามันก็นานนานพอสมควรเลยครับแต่ว่าจำได้ว่า 6 ปีที่แล้วเนี่ยฉากเนี่ยจะเกี่ยวกับที่ผมเป็นตุ๊ดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีดราม่าด้วยแต่ว่าดราม่าของเราเนี่ยแต่ว่าคนดูเนี่ยจะดูว่าเป็นตลกแต่ตัวเราเนี่ยต้องเล่นดราม่าแบบเป็นศาสตร์ใหม่ที่ผมไม่เคยลองมาก่อนเมื่อ 6 ปีที่แล้ว
นี่ ดูสิมันจะโดดได้ไหม
ใจร้าย
ต้นน้ำลูก
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับ 6 ปีที่หายไปมาดูว่าต้นน้ำเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนะฮะแล้วเรื่องราวเนี่ยพี่เจี๊ยบหรือว่าพี่ศักรินในเรื่องเนี่ยจะพาต้นน้ำไปเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง แล้วจุดจบเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
พูดถึงจุดจบ
กับซิทคอมเป็นต่อครับผม
ครับผมช่องวันเท่านั้นครับวันพฤหัสวันเป็นต่อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ